เปิดโรงทานให้ประชาชนทานฟรี ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พลตำรวจเอกวชิรวิทย์สุพรรณเภสัชพร้อมด้วยนายขวัญชัยบุญสุวรรณที่ปรึกษาจเรตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจโทสมภพนามบัณฑิต รองผู้กำกับปสน.ทุ่งสองห้อง นายรัตนกรอมรวีรวัฒน์ผู้อำนวยการฮอสนิวไทยแลนด์ นางสมฤดีลันสุชีพผู้อำนวยการเขตหลักสี่และคณะ นายอนันต์นาอเนก นายอดิศรธนงรัตน์ นายวันชัยลาภวิไลพงศ์ประธานกกตรสน.บางกอกใหญ่ พี่โตวัดอรุณ นายสุพันธ์สันติชัย นายเกียรติศักดิ์หีบทองคำ นายเกษมคมสัน น้องพึ่งบึงสามพัน บุญตาเมืองใหม่ เสโอม ขวัญชัยบุญสุวรรณ คุณฟ้าบุญสุวรรณ ร่วมกับร้านชาติข้าวแกงร้อยหม้อ และสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย เปิดโรงทานบริการประชาชนฟรีที่ร้านชาติข้าวแกงร้อยหม้อ ย่านวิภาวดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล 28 กรกฎาคม 2566 โดยเปิดโรงทานที่ประกอบไปด้วยอาหาร อาทิ ข้าวแกงร้อยหม้อ ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนน้ำยา ขนมหวาน ไอศครีม เลี้ยงประชาชนฟรีทั้งวัน และช่วงบ่ายก็ได้จัดกิจกรรมนันทนาการมีการแสดงดนตรีด้วย กิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะสร้างทั้งความสุข อิ่มท้องให้กับทุกคนแล้ว ยังได้ร่วมสร้างบุญกับการบริจาคเงิน เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากไร้ จากโครงการกินอิ่มท้องน้องได้เรียนอีกด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย จึงเป็นวันมงคลที่ผมคิดว่า เราชาวไทยทุกคนเนี่ย ควรจะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ เราก็ร่วมกันทำบุญทำทานนะครับรักษาศีล เดี๋ยวผมไปต่างจังหวัดก็ต้องไปสวดมนต์นะครับถวาย เป็นพระราชกุศลนั่งสมาธิ ทำเป็นประจำทุกปี ผมเชื่อว่าด้วยกุศลผลบุญ ที่พวกเราน้อมรำลึก ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ก็จะทำให้ พระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับในนามของประชาชนคนไทย ก็ ขอ ถวายในสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ นะครับ น้อมจิตรำลึก ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอบพระคุณครับ
รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ในฐานะ ผู้ประกอบการเนาะได้ประกอบกิจการทำอาหารดีๆนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเป็นโอกาสที่ดีมาร่วมกันแบ่งปันนะคะคืนตอบแทนให้กับประชาชนนะคะเป็นถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงของเรานะคะก็ เชิญชวนประชาชนต่างๆนะคะ ก็มารับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณภาพนะคะ สะอาดถูกสุขอนามัยนะคะค่ะ ก็ อยากจะให้มีโครงการดีๆ เช่นนี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆค่ะ